ร้านไก่เติมโร ร้านบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits กดผลและ game pass ราคาถูก นอกจากนั้นยังมีบริการจำหน่ายโค้ดและ gift card อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการขายไก่ตันสุดคุ้ม ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับพวกเนิร์ดผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวสคริปต์นะครับ Luxury Hub นะครับในแบบของ Blox Fruits นะครับทุกคนซึ่งสคริปต์ตัวนี้นะครับผมสคริปต์ซื้อนะครับผมก็คือผ่านในนะครับและในคลิปนี้นะครับมีการแจกคีย์ Luxury Hub สอง คีย์ด้วยนะครับผมทางด้านของท้ายคลิปเลยนะครับทุกคน โอเคนะ ซึ่งคลิปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต run เลยนะครับทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ที่ของเขาไว้ใต้คลิปนะครับตรงเม้นปักหมุดและ description เลยนะครับทุกคนผมขอ run ก่อนนะครับท้ายคลิปมีแจกคีย์นะครับดูให้จบนะครับทุกคนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับพวกเนิร์ดโอเคนะครับผมขอ run ก่อนเลยเนาะนะครับทุกคน นี่นะครับ Luxury Hub นะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยครับ ยู ไอ สวยมากเลยนะครับผมนี่ Best Script in Thailand นะครับ Luxury Hub นะครับกด Control นะครับทางฝั่งขวานะครับเพื่อทำการปิดเปิด ยู ไอ นะครับทุกคนและกดจอยที่คอร์ดได้ตรงนี้นะครับซึ่งผมจะทิ้งที่คอร์ดไว้นะครับตามที่บอกไปนะครับแล้วก็ปรับ color ได้ด้วยนะครับทุกคน มี color สีม่วงสีอะไรอีกเนี่ย มีแค่นี้เหรอสีม่วงก็ดีครับผมชอบสีม่วงอะความจริงอะนี่ปรับเป็นสว่างใช่ไหม มือเนี่ยอ่าขาวโอเค โอเคนะครับ แล้วก็นี้นะครับผมกดดูไว้นะครับ Video Player นะครับซึ่งเราสามารถ ดูได้นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเราต้องเอ่อทำการ copy YouTube ไอ ดี มาแล้วก็มาวางนะครับถึงจะสามารถดูได้นะ โอเคนะครับผมอันนี้เป็นทางด้านของเอ่อ main นะครับ selection auto farm นะครับทุกคน มาดูหน้าของ main กัน auto farm นะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แล้วก็ผมขอเลือกการฟาร์มเป็นทางด้านของ God Human นะครับนี่ แล้วผมขออนุญาตนะครับอันนี้ Double Quest ก็คือจะรับ quest สอง quest สอง quest นะครับเช่นอ่าอย่างนี้นะครับ ก็เราฟาร์ม quest เอ่อหนึ่ง quest เช่นเป็น quest เอ่อเวลเจ็ด เวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเราฟาร์มเวลเจ็ดร้อยห้าสิบทีนี้ เอ่อเราเวลเราเวลแปดร้อยอ่ะนะครับ ทีนี้ เอ่อเราฟาร์ม quest เจ็ดร้อยห้าสิบเสร็จนะครับแล้วมอนรอมันรอมอนมันเกิดใช่ไหมเขาจะรับ quest แปดร้อยให้เราแล้วก็ไปฟาร์ม quest แปดร้อยนะครับก็คือสอง quest รวดเลยนะครับทุกคน ประมาณคล้ายๆประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็มี fast track นะครับเปิดไปนะครับแล้วก็ select ท้ายนี่ก็เป็นเอ่อ auto fast ไม่ใช่หมายถึงว่า fast attack เอ่อแบบจะใช้แบบ fast attack แบบ เอ่อทางด้านของ speed แค่ไหนนะครับ x เอ่อ extreme เอ่อ default slow นะครับ extreme ไปเลยนะครับแล้วก็นี่เป็น first sea นะครับก็คือเป็นการแบบ auto first sea นะครับก็เป็น auto saber p วี หนึ่ง แล้วก็ โพ หนึ่ง hop แล้วก็ cushion อันนี้ก็เป็นแว่นนะครับแว่นของทางด้านของ Frankie นะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นอ่า thirsty นะครับผมซึ่ง thirsty นะครับก็คือโลกสามนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะนะครับ ก็จะมี auto แกมชันนะครับ เป็นมิรานะครับ ก็คือเป็นกล่องในมิรานะครับ เป็นกล่องสีฟ้าคือกล่องเงินนะครับ แล้วก็มีกล่องสีม่วงคือกล่องเอ่อ fragment นะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็น Auto Mirage Island Auto Mirage Island Hop Auto Toss Holy Toss Body Sword เคียวนะครับ แล้วก็เรโบฮาคินะครับผม Elite Hunter ก็จะมี Auto Elite Hunter ต่างๆนะครับ Auto อันนี้เป็น Auto หมวก Auto Farm Bone นะครับ แล้วก็ Auto Haki วี สอง ฮาเวนดิส ทวีนฮุก ยามะ แล้วก็ธนูเผากุจา มีโปรในเซิร์ฟด้วยนะครับทุกคน มันจะมีโปรในเซิร์ฟด้วยนะครับ อืม นี่ก็ต้องดูนะว่าใครเร็วกว่านะครับทุกคน โห มา มาไก่ตันแบบนี้เลยเหรอ ผมขอไม่ยุ่งนะ นะครับ เยอะเกินนะครับ อืม แล้วก็นะครับ พวกนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ผมนี่ แล้วก็ดาเดเกอร์นะครับ ผมยูรุจิ๋ว แล้วก็มีเอ่อ auto farm ของเอ่อเจ้าตัวอะไรวะที่มันใช้โมจิอะนะครับ เอ่อคาราคุรินะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น auto unlock เอ่อโมจิอันเจียนะครับ ก็คือที่มันเดินแบบดัน advance นะครับ ปกติเราจะไม่สามารถซื้อได้ ถ้าถ้าไปทำ quest ให้มันก่อนก็คือมันต้อง unlock ก่อนนะ ก็มี Phoenix Dungeon นะครับ auto farm บอสก็เลือกบอสนะครับผม แล้วก็ auto farm แล้วครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะฟาร์มแบบมีรับ quest บอสด้วยก็เปิดกดไปเลยนะครับ กดเปิดไปนะครับ แล้วก็ auto farm all boss เนี่ยนะครับ มันจะไม่รับ quest ให้ก็คือมัน no quest นะครับผมก็กดไปนะ อันนี้ก็เป็น auto farm แบบพวกของประกอบนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ setting นะครับ ผมก็ตามที่ผม setting ไปก็รีแมนแล้วก็ active นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อ redeem all code นะครับทุกคนเป็นโค้ดคูณสองนะครับ แล้วก็นี่เป็น auto fighting style นะครับ มีทุกอย่างเลย Spirit Human Ethical เอ่อ Death Step Sharp and Karate Dragon Talon Good เอ่อ Tweak Get Tweak God Human นะครับ ลิ้นพันมากช่วงนี้นะ แล้วก็เอ่อ Second Scene นะครับ มี auto ลงโรงงานบาโทมิโอ quest แล้วก็หนวดดำเอ่อเอโทปัสซึมเลโกคุแล้วก็โดฟามิงโกแว่นตาโดฟามิงโกนะครับอันนี้ แล้วก็ auto buy ship รอ แล้วก็ auto start เอ่อรอแบบ dungeon รอ แล้วก็ auto dungeon รอนะครับ อื่นๆก็จะมี auto evo มิง human เอ่อสกายเปียแล้วก็ support ต่างๆ ก็จะมี auto farm ชั้นแล้วก็มันแรกนะครับ ก็คือเสี่ยง แล้วก็ auto farm mob aura นะครับผมในระยะนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น auto farm mastery นะครับ ผมก็เลือกไปนะครับ ว่าจะฟาร์ม mastery ของอะไรนะครับผม ซึ่งให้เราทำการเลือกเองเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็น Auto farm mastery ดาบนะครับเราก็ต้องเลือกในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่เป็นดาบอดาบก็คือทุกดาบเลย นี่ก็เป็นเอ่อ auto farm ผลไม้ปีศาจนะเอ่อ mastery นะครับ แล้วก็นี่เป็น auto farm mastery กันนะครับ นี่ก็เป็น setting มา farm mastery แล้วก็เอ่อเลือกไปนะครับว่าจะ skill X C V แล้วก็นี่คือเลือดของมอนที่เหลือนะครับเนี่ยหมวดหมู่ต่อไปเลยนะครับก็เป็น beta นะครับผม beta function ก็จะมีตัวเอ่อ guitar book แล้วก็ color summon ก็คือฮาคิสี auto หา full moon แล้วก็ full moon เอ่อเอ่อ check image นะครับก็คือเช็ครูป full moon ตอนนี้ตัด no full moon นะครับแล้วก็ auto เอ่อดาบคู่โอเด้ง protection main ก็ protection name นะครับผมเช่นผมจะเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คนอื่นจะเห็นชื่อเราเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือแบบ protection ก็คือปกป้องชื่อเราไม่ให้โดน report นะครับ แล้วก็ auto transform rate วี ซี นะครับ ก็คือ auto rate วี ซี นะครับของนั่นนะครับ แล้วก็นี่เป็น auto pulliver นะครับ ก็คือเป็นทางด้านของโยกโยกอะไรโยกคันโยกนะครับ แล้วก็ tween to gear นะครับ ก็คือเกียร์ในแมในเกาะเมเลสไอแลนด์นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแบบ teleport ไปของทางด้านของ raid วี สี่ Quest นะครับ ก็จะเป็นตัวประตูต่างๆนะครับ CapCut นะครับก็เป็นแบบรูปไก่ตันนะครับ แล้วก็ทำการ setting เลือกเองได้เลยนะครับ ผมสำหรับ CapCut นะนะครับโลโก้ ยู อาร์ แอล เป็นโลโก้ร้านนะครับ แล้วก็ food court นะครับราคาผลครับ blah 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 นะครับ แล้วก็กดสร้างใน เค นะครับ แล้วก็นี่เป็นมีเอ่อ mix นะครับ ก็จะมีเอ่อ new revolve นะครับ ก็จะมีนี่คือ auto legendary sword แล้วก็ auto haki color นะครับ color haki นะ นี่ก็เป็นทางด้านของฟังก์ชันเอ่อ versus นะครับ ก็จะมี auto ไก่ตัน stat นะครับ หรือว่าจะเลือก stat เองแล้วก็เอ่อ auto upgrade stat ได้เลยนะครับผม แล้วก็นี่เป็น auto dungeon นะครับ มีดันต่างๆมากมายเลยครับ เป็นดันผลปีศาจนะครับผม แล้วก็มี auto dungeon คิวอาร่า next island แล้วก็ auto awaken นะครับ แล้วก็มี world นะครับ teleport to first world second world แล้วก็ third world นะครับ แล้วก็ทางด้านของ teleport ก็เลือกเกาะที่จะไปนะครับ แล้วก็กด teleport ได้เลยนะครับผม แล้วก็ stop ที วี เช่นผมจะไปพีนัทนะครับ ผม teleport ไปแล้วผมก็ stop นะครับ เพราะว่าผมหยุดกลางทางนะครับ โอเคคาตาคุริเกิดนะครับผม ก็ไม่อยากจะตีนะ แล้วก็นี่เป็น auto buy random fruit นะครับผมตอนนี้ก็เป็น manual นะครับก็จะเป็นเอ่อเลือกว่า blink หรือ tween นะครับ เช่น blink นะครับ auto blink fruit ก็คือแบบถ้ามีผลเกิดในไม่ถ้ามีคนทิ้งผลหรือว่าผลเกิดในแบบมันจะ blink มานะครับ ถ้า tween ไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือมันจะ tween ไปหาผลนะครับ แต่แทนที่แทนที่จะ blink มาคือการ warp เออก็คือการให้ผลมาหาเรานะครับ แล้วก็ auto store คือการ auto เก็บผลในในกล่องนะครับ ผลที่เรายังไม่มีในกล่องนะ แบบมันเต็มแล้วเก็บไม่ได้มันจะไม่เก็บให้นะครับ อันนี้ก็เป็น auto buy นะครับ fruit ว่าแบบเออเช่นผมอยากได้ผลมังกรนะครับ ผมก็เลือกไปแล้วก็ถ้าผลมังกรขายในร้านค้าแล้วผมมีเงินพอมันจะทำการซื้อให้เลยนะครับ นี่เป็นการเปิด จี ยู ไอ นะครับ ผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเป็นไง ถึงปะล่ะอุ้ยกดเอาเลื่อนไม่ได้ต้องเลื่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น mix นะครับ auto เอ่อ auto bone นะครับ เป็น auto สุ่มเซอร์ไพรส์นะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็น fragment นะครับ ก็เป็น reset stat point reload rate นะครับ แล้วก็ ability ก็เป็นเอ่อฮาคิแกปโปโซรุเคนฮาคิอันนี้ก็ fighting style กดไปเพื่อซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นซื้อดาบนะครับ กดไปเพื่อซื้อซื้อปืน แล้วก็ accessory นะครับผม อันนี้ก็เป็นทางด้านของเอ่อ mix นะครับ ก็คือมี ลบหมอกนะครับ แล้วก็webhook Discord นะครับ แล้วก็มีเอ่อทางด้านของ Join Team นะครับ Join Pirate Join Marine เลือกไปนะครับ แล้วก็ Server นะครับ จะมี Server Hop Rejoin แล้วก็ Rejoin ถ้าหากโดนเตะนะครับ ผมกดเปิดไปนะครับ ก็เช่นแบบคุณโดนเตะนะครับมันทำการ Rejoin ให้นะครับ ผมทันทีเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ frame rate นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ผมเช่น White Screen นะครับ ก็คือก็คือจะทำการลดแบบ ซี พี ยู ให้เรานะครับ แบบเวลาใช้โปรแกรมอื่นไปด้วยมันจะได้แบบไม่ค่อย lag อะไรมากนะครับ แล้วก็นี่เป็น select เอฟ พี เอส lock นะครับ เช่น ผมอยากให้มันเหลือแค่สาม เอฟ พี เอส ล็อกแค่ สามสิบ นะครับ เพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะไปกินส่วนอื่นนะครับ กินแบบโปรแกรมอื่นนะครับ แล้วก็นี่เรา เอฟ พี เอส กดเปิดไปเลย เอฟ พี เอส Boost ก็จะเป็นดินน้ำมันนะครับทุกคน แล้วก็เอ่อ Walk on Water นะครับก็จะเป็นเอ่อทางทางด้านของเดินบนน้ำได้นะครับ โดยที่ไม่ตกน้ำนะครับ ถ้าเราใช้ผลปีศาจก็ถ้าลงในน้ำเนี่ย มันก็จะทำการแบบมันจะมันจะโดน damage เอาง่ายๆถ้าไม่ใช่เผาปลานะนะครับ แต่นั่นมันคือแบบยืนบนยืนบนน้ำเลยนะครับ อันนี้เป็น server job นะครับ สามารถ teleport ไปได้ถ่ายตรงนี้เลย หรือว่าอันนี้ก็คือเอ่อ copy server job นะครับ ก็คือเช่นตอนที่จำคลิปจำจำคลิปเอ่อที่แล้วได้ไหมครับ ที่เป็นเอ่อสอนหากล่องมิเลแลนฟรีนะครับไอคลิปนั้นนะครับ มันจะมี job ไอ ดี อยู่ให้เราทำการ copy มาใส่ได้เลยนะครับผมถ้าหรือว่าทำการ copy เองก็ได้นะครับ ก็ไปดีที่ job ไอ ดี ที่อยากไปเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ setting auto farm ก็จะมี tween เอ่อ speed setting แล้วก็ระยะในการ farm setting bypass teleport ก็จะเป็นเอ่อฆ่าตัวตาย warp ไปที่เกาะนั้น แล้วก็ set spawn แล้วก็ถ้ามีโอกาสประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ warp ไปเกาะนั้น ซึ่งถ้าไม่ได้มันจะทำการวะทำอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับซ้ำๆซึ่งผมคิดว่า tween ไปน่าจะช้ากว่า แต่ว่ามันไปชัวร์ไงแต่ถ้าบายพาสก็คือมีโอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะไปถึงนะครับ แล้วก็ remove effect ก็คือแบบไม่มี effect นะครับ auto ken auto haki นะครับ เปิดเคนเปิด haki auto นะครับอืมแล้วก็ล็อกเอ่อล็อก data ก็คือเช่นผมเนี่ยทำการล็อกเลเวลนะครับผมล็อกเบลลี่ล็อกเอ่อ fragment นะครับ blah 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 นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมที่ผมพูดเร็วหรือว่าอะไรวันนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อน่าจะทันกันอยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะว่ามันไม่เยอะมากนะครับ โอเคนะครับผมตามสัญญาจะมาแจก key กันนะครับผมซึ่ง key นะครับผมจะทิ้งที่ขอเอ่อของ Luxury Hub ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงไม่ประมูลและ description นะครับผมส่วน key นะครับสาม สอง หนึ่ง สอง key นะนะครับนี่นี่ครับทุกคน ผมผมจะไม่วางไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เราทำการเอ่อดูเองแล้วก็ให้ทันนะ ผมจะไม่วางไว้ใต้คลิปนะดูเองดูเองดูเองนะครับ ประมาณนี้เนาะครับ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายนะพวกเนื้อนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์ Pet Simulator X นะครับผม ก็เป็นสคริปต์ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมลองใช้แล้วนะครับ ผมฟาร์มดีมากนะครับ อืมนะครับ ถือว่าตึงมากเลยนะครับผม ไปแล้วนะครับพวกเนิร์ด ส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย